สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำคลิปนี้จะพามาชมบอนสีชนิดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะครับฝนตกทั้งอาทิตย์ตลอดทั้งอาทิตย์เลย นะครับบอนสีเราก็จะมี สดชื่นบ้างถ้าอยู่นอกตู้ก็จะ โดนฝนไปก็จะมีเสียทรงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมตู้ฝั่งโน้นกันเลย นะครับ นี่อันนี้เป็น ในถุงอบนะครับในถุงอบ เดี๋ยวพาไปชมเมื่อวาน อัปเดตไป1ตู้วันนี้ก็จะมา ดูอีก1ตู้อันนี้เป็นตู้ ต้น อนุบาลไว้ที่ใคร สนใจก็ มาดูที่ตู้นี้ก็จะมีจำนวนอยู่ เนี่ย เป็นต้นเล็กๆเนี่ย ช่วงนี้ องคุลิมานนะครับก้านดำๆ แบบนี้เลย องคุลิมาน นะครับ แล้วก็มี เพชรเจ็ดสีหน้าแดงแต่ว่ายังไม่ได้กัดมากนะครับ หนุมานจองถนน นะครับจองถนน ขุมทองนี่ ต้นที่ผ่าไปเห็นไหมครับนี่ ใบแดงแล้วเนี่ยใบแดงแล้วนะครับขุมทอง มีหลายต้นอยู่นะครับในนี้มี6แล้วก็ ที่แยกไว้อีกส่วนหนึ่งก็มีหน้าสวยๆก็มี นะครับขุมทอง แล้วก็มี ต้นนี้ อันนี้เป็นนครพนม นะครับอันนี้เป็นกาฬสินธุ์ ส่วนต้นนี้ก็กาฬสินธุ์นะครับนี่กาฬสินธุ์ นี่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ต้นเล็กๆอันนี้เป็นทุงสะเป็น บอนโบราณหายาก มากๆส่วนใหญ่ เราจะเห็นที่เขาลงก็จะเป็นนางรากสดนางกิรินี นะครับแต่นี่ ลูกๆของนางทุงสะเทวี นะครับทุงสะเทวี ก็จะออกโทนสีแดงนะครับนี่เนี่ยเริ่มกัดสีแล้วเนี่ย จะออกโทนสีแดง อันนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางตั้งแม่ละเนี่ยเริ่มกัดสีแล้วสำหรับ มิ่งมเหสีอันนี้ก็ผ่าหัวเหมือนกัน เนี่ย เริ่มกัดสีแล้วส่วนอันนี้ก็ตั้งแม่เพชรมณฑล นะครับนายทองเหม็น สีบุรีรัมย์ นะครับ แล้วก็อันโน้นก็เป็นไม้จอมเนี่ยไม้จอมเทพนาคาเห็นไหมครับนี่ สีแบบ dark ใครชอบสีเข้มๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่อเหมือนกันน่าจะเป็น ลำพูน กาญจนบุรี อันนี้คือแยกหน่อออกมาไว้ ต้นแม่ก็จะอยู่อีกตู้หนึ่ง นะครับเนี่ย หงสุวรรณ นะครับ ก็จะมีนี่รัตนบุรีก็ มี2ต้นนะครับนี่ รัตนบุรี ไม้ประจำอำเภอ อันนี้ก็กำลังกัดเหมือนจะด่างเลย หนุมานนะครับหนุมาน เข้าเฝ้านะครับหนุมานเข้าเฝ้า อันนี้ก็จะเป็น เจ้ากรุงอังวะนะครับบอนแข้งสีขาวเม็ดแดง บอนมีแข้งนะครับเจ้ากรุงอังวะ อันนี้ก็จะเป็นต้น ลูกๆนะครับลูกๆตู้นั้นก็เหมือนกัน ตู้นั้นก็จะมีทั้ง พวก ไก่ตัวงามนะไก่ตัวงามหลวงราชเสน่หา พญาเสวตจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่ แล้วก็มีง้าวกวนอู นะครับมีลูกไม้หน้าแดง เห็นไหมครับก็มี หลายๆต้น มา ให้ชมลูกๆก่อน นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดู ฝั่งนี้ก็จะเลี้ยงนอกตู้เลี้ยงนอกตู้นี่ก็จะ ทรงอาจจะไม่สวยแต่ว่า แข็งแรงนะครับแข็งแรงแล้วก็หัวใหญ่ นะครับหัวใหญ่เนี่ยอันนี้ ไก่ราชาวดี นะครับแล้วก็มีจอมทัพนี่ก็ยุบไปแล้วเห็นไหมเนี่ยก็เริ่มทิ้งใบ เริ่มทิ้งใบ ส่วนนี้เป็นไม้จอมปีกินรี ตอนนี้ลูกๆปีกินรีก็มีจำนวนแล้ว เป็นอีกหนึ่งตัวที่ สวยงามมีความพริ้ว โอ้อันนี้ ต้นนี้หางแปลกๆนะครับนี่จะม้วนอย่างเงี้ย เนี่ย ปกติหางต้องปล่อยเนี่ยปล่อยอย่างนี้เลยแต่อันนี้หางเขาม้วน นะครับนี่หลอดใหม่มาแล้ว เนี่ยแต่ยิงสีเขาเนี่ยสีอย่างนี้เลย แล้วใบใหญ่แล้วก็ยาวได้กว่านี้อีก นะครับจะมีต้น เคยถ่ายลงอยู่สำหรับปีกินรีเป็นอีกหนึ่งต้นที่ น่าสะสมเพราะว่า เป็นบอนเก่าบอนโบราณทรงสวยสีเข้มชัดแล้วก็ปีกใหญ่หนา ดูแล้วถ้าจัดเป็นฟอร์มกอนี่คือ โหเหมือนเป็น คล้ายๆเปลวเพลิงอย่างเงี้ยนะครับสวยงามมาก เนี่ยตระกูลพวกเนี้ย พวกกวนอูกุมภกันอะไรเงี้ยพวกเนี้ยจะจัดเป็น ฟอร์มกอได้สวยนะครับ อันนี้ตู้นี้ก็ นี่ ให้มาดู ตู้นี้ที่เพิ่งจะแยกลงสำหรับชุดใหม่ จริงๆหน้าเขาสวยมาก ขุมทองหน้าแบบนี้ แต่ละหน้ามันก็ สามารถคัดได้ บางทีผาชุดเดียวกันก็จริง แต่ว่า บางที่เห็น เขาจำหน่ายราคาต่างกัน ก็เพราะว่า หน้าของแต่ละต้นของไม้แต่ละต้นไม่เหมือนกัน บางต้นก็อาจจะเป็นไม้แผลงไม้ทั่วๆไป แต่บางต้นก็เป็นหน้าเทพนะครับ มันก็จะแตกต่างกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นชุดเดียวกันก็ตาม นะครับ อันนี้ก็ใบแรกมาก็ ป้ายชมพูแบบนี้เลยสำหรับ นางสุชาดานะครับ นางสุชาดา ป้าย ใบแรกมาป้ายสวยมาก อันนี้เป็นหน่อกระบี่ในร้อยนี่ กระบี่ในร้อยด่างเหลืองมาแล้วนะครับ กระบี่ในร้อยมีอยู่2หน่อ ส่วนอันนี้ก็ เป็นแม่ของเขากระบี่ในร้อยนะครับนี่ สวยมาก ด่างขาวด่างเหลือง นะครับ แล้วก็มี อันนี้ก็เดี๋ยวรออัพไซส์ใหม่ ทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญยังไม่มีจำนวนนะครับ ไตรภพนี่ก็ใหญ่ละต้องเปลี่ยนกระถางละเนี่ย ต้องเปลี่ยนกระถางลงกระถาง10 นิ้วได้แล้ว ทวีลาภเนี่ยก็เดี๋ยวรอเขา เนี่ยดอกนี้เขาทิ้งก่อนแล้วก็จะอัพกระถางนะครับนี่ ใกล้ละอีกไม่นาน นะครับต้นนี้ก็เหมือนกันพญามนอีกหนึ่งต้นก็ จะทำการย้ายกระถางแล้วนะครับย้ายกระถาง ส่วนต้นฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะมี พระนครเป็นอีกหนึ่งต้นที่โตไวมากนี่ ดูใบของเขา อะไรจะแดงขนาดนั้นดู เขียวแดงแดงไม่พอยังมีแดงเข้มเข้าไปอีก นี่พระนคร ก้านดำนะครับก้านดำพระนครก้านดำๆแบบนี้ นี่ เห็นไหมครับนี่ สีเข้มมากนะครับ มีดำแล้วมีแดงด้วยนี่แดง ลูกมาแล้วนี่หน่อเขาใบกลมๆแบบนี้ นี่คือพระนคร นะครับนี่ใบใหม่ก็แดงแดงทุกใบแดงจัดด้วย ส่วนนี้ก็เป็นหน่อของ แววมยุราให้ดู นี่คือหน่อเอาไว้ตั้งแม่ต่อไป นะครับแววมยุรานี่ เขียวชมพูขาวแบบนี้ใครชอบโทน ซอฟๆหวานๆก็ เนี่ยแววมยุราเนี่ยตอบโจทย์ อันนี้เป็นหน่อเดี๋ยวเขาออกใบใหม่มาก็สวย นะครับนี่ต้นเล็กเขา จริงๆยังมีอยู่นะครับมีอยู่จำนวนแววมยุรา นะครับ ต้นนี้เริ่มกัดสีแล้วนี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ เดี๋ยวเขาจะกัดเต็มใบนี่จะสวยมากนางมัดซี นางมัดซีเดี๋ยวเลี้ยงให้เขาออกหน่อจะได้ไม่ต้องลุ้นยาก ออกมาก็กัดสีเลยนะครับ เดี๋ยวขอเวลาอีก สัก 4-5 เดือน <laughs> จะได้ไม้ที่สวยๆการเลี้ยงบอนสีนะต้องใจเย็นจริงๆใจรักใจเย็น นะครับแล้วเราจะได้ผลลัพธ์ที่ น่าภาคภูมิใจมากๆกว่าจะแต่ละสวนนะกว่าจะ มาถึง จุดนี้กว่าจะมา เป็นที่รู้จักเนี่ยเขาก็ใช้เวลาบางสวน30ปี40ปี นะครับเราแค่10เดือนอย่างนี้ <laughs> 10 เดือนหรือปีกว่าๆอย่างนี้ก็ต้องใช้เวลาอีกหน่อย นะครับอันนี้ หลวงปู่ทิม สาววารินนะครับแล้วก็มี ต้นนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวรอรากเขาทะลุ เนี่ยถ้ารากทะลุกระถางเมื่อไหร่ก็จะอัพขึ้น6นิ้วจะได้โตไวๆสำหรับต้นนี้เป็น ไม้จากช่องคนละทีต้องขอ อนุโมทนาขอบคุณช่องคนละทีเนี่ยส่ง บอนสี ไม้ใหม่ด้วยเนี่ยเป็นไม้ใหม่ประจำสวนของช่องคนละที ก็รอตั้งชื่อซึ่งนามที่ ตั้งไว้นั่นก็คือปราสาทหินพิมาย นะครับปราสาทหินพิมายกับ ต้นนี้เนี่ย ดูสี สีเข้มเหมือน หินศิลาแลงนะ สีเข้มๆเหมือนหินศิลาแลงก้าน สีดำนะก้านใหม่ๆนี้จะออกม่วง เมื่อโตไปก็จะออกสีดำ นะสีดำนี่ก็คือ ขึ้นชื่อว่าก้านดำเนี่ยแข็งแรงอยู่แล้วแล้วก็ทรงใบเนี่ย สื่อถึงความเป็นอีสานใต้มากๆนี่ บุรีรัมย์ปราสาทหินพิมาย พื้นสีน้ำตาลถึงเข้ม สะดือน้ำตาลเข้มจนถึงดำ แล้วก็พื้นใบมีเม็ดขาวๆเนี่ยกระจายอยู่ขอบๆตรงนี้ นะครับแล้วก็ขอบใบ เป็นสีเขียว นะครับสีเขียวเป็นบอนใบยาวนะครับเป็นบอนใบยาวสำหรับปราสาทหินพิมายนี่ จำชื่อนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวเขาโตมานี่ รับรองว่าสวยไม่แพ้ บอนแรๆทั้งหลายนะครับเพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปไม่ว่าจะเป็น บอน แรไอเทมหรือบอนทั่วๆไปเขาก็มีความสวยแล้วก็มีเสน่ห์ในตัวยิ่งเป็นบอนเก่าบอนโบราณนี่ยิ่งควรที่จะอนุรักษ์ควรที่จะรักษาไว้ หามาปลูกไว้นะครับเพราะว่า ถ้า เราไม่ช่วยกันเก็บบอนเก่าๆไว้นี่ ต่อไปมันจะสูญพันธุ์สูญหาย เพราะว่ามีหลายๆต้น ยังไม่เคยเห็นหน้าก็มี นะครับ ในที่มีชื่อเป็นบอนเก่าๆเนี่ยสูญหายไปก็มี อย่างไม่ว่าจะเป็นตับมหาชาติอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้เห็นทุกต้นนะครับ อย่างอยู่ที่นี่ก็มีทศพร มัตซี อะไรธนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลายๆต้นที่ เราที่ต้องสะสมไว้นะครับ จุลพล มหาพล มหาราช โอ้ทั้ง13กันนะครับ ต้อง ช่วยๆกัน แต่ว่าต้นนี้ก็เป็นเนี่ยอย่างต้นนี้ก็ตับฉลองพระนครอย่างเงี้ย ตั้งแต่ฉลองกรุง นะครับ ฉลองกรุงตับพระนคร ก็เริ่มตั้งแต่กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ ไล่ไปตาม คำขวัญกรุงเทพมหานครเลย นะครับ ส่วนต้นนี้ตอนแรก เป็นบวรรัตนโกสินทร์แต่ว่าพอไปเช็คดูแล้วนะครับ เป็น สักกะ อะไรสักกะทัตติยะนะครับ ถ้าผิดขออภัย สักกะทัตติยะโตขึ้นจะออกเป็นชมพู นะครับ ชมพูขาว สวยมากเป็นทรงหวานๆ เนี่ย เริ่มโตละ เนี่ยก็เริ่มกัดละ เดี๋ยวต่อไปก็จะได้เห็นฟอร์มที่สวย เดี๋ยวเปลี่ยนลงกระถางใหญ่ เราก็จะได้ บอนเก่าหายากน่าสะสมนะครับ สักกะทัตติยะ สำหรับบอนสีตับฉลอง พระนครนั่นเองนะครับสำหรับต้นนี้เป็นเทพอักษราเขียว เทพอักษราแผลงเขียว โตไวมากโตไวมากนี่ ดูนี่ ใบใหญ่ เดี๋ยวเอาไปปลูกแซมกับ ไม้ใบขาวกับอีเหนานี่จะตัดกันดีมากเขียวขาวโทนธรรมชาติสว่างๆหน่อย เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ โตไวนะครับเป็นเทพอักษราเขียว มีแข้งด้วยเนี่ยมีแข้งแล้วก็ มีแข้งทุกต้นนะครับมีแข้งทุกต้นโตไวด้วยเนี่ย ฟอร์มดีฟอร์มดีถึงแม้ว่าจะไม่ด่างก็ตามแต่ว่า ขึ้นชื่อว่าเป็นบอนก็ชอบหมด <laughs> ชอบหมดทุกต้น นะ เอามาจัดเป็นฟอร์มกอก็สวยเหมือนกัน นะครับต้นนี้ก็ทวีลาภเหมือนกันทวีลาภนี่ก็ ถ้า ต้นที่เขาโตเต็มที่นี่ใบใหญ่ๆนี่ยิ่งจะดูสวยดูมี มนต์ขลังมีพลังมีอำนาจโทนเดียวกันกับเนี่ยคล้ายๆกันกับปราสาทหินพิมายเลย เป็นบอนใบยาวเหมือนกัน อำเภอท้ายเหมืองนี่ก็สวยเนี่ย ดูการกัดสีเห็นไหม ชมพูเขียวเหมือนกัน ท้ายเหมืองนะครับท้ายเหมือง ฝั่งนี้ก็จะเป็นสุรพลตู้นี้มีหลายๆต้นที่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยเนี่ย สุรพลเห็นไหมครับ ต้องรอเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดินใหม่แล้วก็ ชายน้อยองค์ชายน้อยนี่มีหน่อแล้วมีหน่อแล้วเดี๋ยวต้อง ทำการแยกชายน้อย <laughs> ทำการแยกหน่อชายน้อยนะครับส่วนต้นนั้นก้านดำๆทะมึนทะมึน ใบสีเข้มๆแบบนี้ คงหนีไม่พ้นองคุลิมานองคุลิมานในตับพุทธประวัติ นะครับในตับพุทธประวัตินี่ สะดือดำๆพื้นแดงๆนะกระดูกออกเขียวๆขอบเขียวแบบนี้ นี่คือองคุลิมานนะครับ องคุลิมาน สำหรับต้น ลูกก็ให้ดูไปเมื่อต้นคลิปแล้วนะครับ ส่วนถัดไปฝั่งนั้นจะเป็น นางละคร นะครับนางละครสองต้นนี้เป็นหน่อนะครับเป็นหน่อเป็นบอนกาบมีแข้งนะครับตอนนี้เหลือหน่อต้นเล็กอยู่หนึ่งต้นนะครับสองต้นใหญ่เนี่ยจะเอาไว้ตั้งแม่นะครับ ส่วนอันนี้สุวรรณภูมินะสุวรรณภูมิ เนี่ย เดี๋ยวรอฟอร์มก็สวยกว่านี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งต้นที่แยกหน่อออกมา นี่คือหน่อของมงคลทรัพย์นะครับมงคลทรัพย์ ชื่อที่เป็นสิริมงคลรูปงามนามเพราะอีกหนึ่งต้นมงคลทรัพย์ นะครับต้นแม่ก็เคยถ่ายให้ดูแล้ว สีสวยมากนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็น คิดว่าเป็นเศรษฐีพันล้านนะครับเป็นเศรษฐีพันล้าน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับแล้วดูมีลูกแล้วเนี่ยนะ ลูกเขาออกแล้ว เนี่ยขนาดต้นเล็กๆยัง มีลูกดกขนาดนี้นะครับ ตัวนี้หนุมานออกศึกเนี่ยตัวนี้หนุมานออกศึก มีจำนวนเหมือนกันเนี่ย หนุมานออกศึกนะครับ กัดสีเรียบร้อยนะครับสีสวยเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งตู้ที่พามาชมวันนี้สีเหลืองๆตรงนี้ โอ้โหนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยนานแล้วเดี๋ยวต้องทำการเปลี่ยนแล้วเพราะว่าเขาเริ่มโตแล้ว เหลืองสุรีฉาน ใช่ไหมนี่เดี๋ยวให้ดูนี่เห็นไหม สวยงามมาก ไม้โทนเหลืองก็เป็นอีกหนึ่งชนิดที่ ต้องสะสมไว้นะครับไม้โทนเหลืองๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเหลืองสุรีฉาน เหลืองกันตนา บุษราคัม มณีเหลืองทองทวี นะครับ ต่างๆที่เป็นโทนเหลืองๆเนี่ย น่าเก็บ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อเขาออกดอกเราสามารถเอาไปผสม กับต้นอื่นๆได้นะครับ เนี่ย เราสาดสีเหลืองเข้าไปอย่างนี้ โอกาสที่เราจะได้ บอนสีลายใหม่ๆนะครับ ก็มีสูง เพราะฉะนั้นแล้วการเลี้ยงบอนสีนอกจากจะเลี้ยงให้ สวยให้งามแล้วเรายังเลี้ยงเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆ เกิดการผสม เป็นบอนสีชนิดใหม่ๆขึ้นมาให้เราได้ ติดตามเรื่อยๆนะครับ รับชมเรื่อยๆ ไม่มีเบื่อ แล้วก็เป็นความสุขทางใจของหลายๆท่านที่ชื่นชอบในบอนสี นะครับ สีสันของบอนสีราชินีไม้ใบ นะครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตให้ชม นะคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชม ตู้ถัดไป นะครับ ว่ามี ชนิดไหนอีกที่ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นแล้ว บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น นะครับ ก็จะพาไปอัปเดตให้ชม หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พอ ลงปุ๊บ ก็แจ้งเตือนปั๊บเราก็กดเข้ามาชมได้เลย นะครับ พามา ชม ในความงามในสีสันของ บอนสีนะก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ มอบให้กับ ทุกๆท่านที่ติดตามช่องบอนสีพระทำ นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครอยากดูต้นอื่นๆเพิ่มเติมนะเพิ่มเติมก็ สามารถ กดมาดูที่ลิงก์ด้านล่าง ลิงก์ด้านล่างจะมี เป็นลิงก์ Facebook แล้วก็เป็นเบอร์โทรติดต่อ สามารถแอดไลน์ได้อยู่ในใต้คลิปจะทิ้งลิงก์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้มีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติ ขอเจริญพร